ช่วงแอบแทงข้างหลัง
มานั่งคุยกันต่อ
สบายสบายเมื่อกี้คุยค้างว่าคุณพ่อเนี่ยเป็นคนใจดีมากญาญ่าสนิทมาก
นะ
ใช่ค่ะ คุณพ่อเป็นฮีโร่ของบ้าน
นี
ใช่ค่ะ
่
จะเป็นแบบว่าคนที่มาช่วยเหลือลูกๆตลอดเวลาค่ะ
จาก
จากคุณแม่
ตายแล้วคุณแม่
ไม่
ทำไมอ่ะ
ไม่ค่ะไม่ค่ะคือคุณพ่อคือตั้งแต่เด็กๆเลยค่ะคุณพ่อจะเหมือนแบบเหมือนซานตาคลอส
อืมอืมอืม เออ
คือทุกปีคุณพ่อช่วงคริสต์มาสก็จะแต่งเป็นซานตาคลอสนะคะแล้วก็หิ้วของขวัญมา
เออ
แล้วตอนเด็กหนูเชื่อมากเลยค่ะ
อ๋อ
ว่าพ่อหนูว่าเป็น
เขาเป็นซานตาคลอ
ก็เป็นซานตาคลอส
ซานตาคลอส
ส
ก็จะบอกทุกคนเลยว่าเนี่ยคุณพ่อเป็นซานตาคลอสแล้วก็แบก
เอ็นดู
เออ
ของขวัญมา แล้วเขาก็จะชอบตอนเด็กๆ ชอบอุ้มแล้วก็มาวางบนตัก แล้วก็ถามว่าวันนี้เป็นยังไงบ้างมีปัญหาอะไรไหม
อืม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลย
อืม
มันมีความผูกพันที่คุณพ่อเป็นทั้งเหมือนแบบ best friend คนหนึ่งด้วย
อืม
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 เป็นคนที่คุยด้วยได้ทุกอย่างแล้วเขาก็จะไม่แบบไม่
อืมอืม
judge ไม่อะไรเลยค่ะ
เออ
เขารับฟังอย่าง
ฮะ
เออ
รับฟัง
เดียวใช่
เออ
เห็นบอกว่าถ้าแม่ดุเนี่ยถ้าไม่จริงให้เถียง
ใช่ ให้เถียง
ใช่
คุณพ่อบอกว่าให้ญาญ่าเถียงคุณแม่
ให้เถียงเลย
เถียงเลย
บางที จะมีเหตุการณ์ที่แบบว่าคุณแม่บอกว่าทำไมถึงทำแบบนี้ มันไม่ถูกต้องนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ฮะ เออ
แล้วคุณพ่อจะอยู่ในเหตุการณ์คุณพ่อก็จะบอกว่า you เถียงได้นะเผื่อความ
อืม
เผื่อสาเหตุที่ you ทำแบบเนี้ยมันอาจจะมีความถูกต้องอยู่ในนั้น
แล้วสองคนนี้มีอะไรเหมือนกันบ้างอ่ะ
คือหนูว่านิสัยค่ะ
อืม
แบบชิลๆเหมือนกัน
อืม
อะไรก็ได้ สามารถมองโลกในแง่ที่ค่อนข้างบวกได้ค่ะ
ฮะ
อืม
ได้หนูไม่เคยเห็นคุณพ่ออารมณ์เสีย ไม่เคยเห็นคุณพ่อแบบว่าหงุดหงิดเลยค่ะ
อืม
อืม อืม
Daddy, do you think I'm like you?
<clears throat> No, I think you are a little bit more stubborn than me, but else is very much like me, yes.
อื มอืมก็ นิดนึง
Is that a compliment?
ก็คนละนิดคนละหน่อย
<laughs> Wait.
No, no, you are like me. <laughs>
But where did I get my beautiful looks from?
Oh, that was a difficult one. I think I have to ask Mama.
But I'm not beautiful like you.
In a way you are.
คุณพ่อชอบบอกว่าหนูว่าสวยเหมือนคุณพ่อ
สวยไหมพ่อ
คือ
ได้
เออได้ความ
สรุป แปลเป็น
แบบว่า
สวยมาจากคุณพ่อ
ภาษาไทยง่ายๆที่พูดไปคุณพ่อก็ตอบว่าก็แล้วแต่
เอาที่สบายใจ
She
เอาที่สบายใจ
is very beautiful, and she's also very beautiful inside.
อ๋อ
โอ้
โอ้
ย
พ่อเขาน่ารักเนาะ
เอ
ใช่
เออ
อ
ก็ได้แบบคุณพ่อมาเลยเนาะมองโลกในแง่บวกนะ
ใช่
เขาเป็นยิ้มยิ้มนะพ่อลูกคู่นี้นะ
ใช่ เนาะ ยิ้มแย้ม
So we are very much alike.
Yes, we are. I think we are.
Yeah.
เรื่องกีฬาก็บอกว่าได้มาจากคุณพ่อคุณพ่อสอนให้เล่นกีฬาเหรอ
ใช่ค่ะ
อืม
คือตอนเด็กๆหนูมีความห้าวๆเยอะค่ะ
อืม
อืม
เพราะว่าจะแบบว่าเป็น daddy's girl นิดนึงใช่ค่ะ
ลูกพ่อ
Like you like to take us fishing and for walks in the park
Yeah. Yes.
อืม
อืม
and bicycle riding and swimming คือคุณพ่อเป็นคนสอนทุกอย่าง
สอนหมดเลย
อืม
อืม
ใช่ค่ะ คนแรกเหมือนตอนที่ว่ายน้ำคุณพ่อก็สอน ปั่นจักรยานคุณพ่อก็สอน
เหมือนครั้งแรกที่เราจะต้องเป็นนะเนาะ
ใช่ค่ะครั้งแรกคุณพ่อตลอด
เป็นครูคนแรกเนาะ
ใช่ค่ะ แม่ก็จะเป็นคนยืนอยู่ข้างๆ แล้ว
ยืน
ให้กำลัง
ก็ลุ้น
เชียร์ยืนเชียร์
ใจ
<laughs> เป็นกำลังใจใช่
เอ
เออ
ค่ะ
อ
เอ
น่ารักอ่ะ
น่ารักนะบรรยากาศดูบ้านเขาน่ารัก
เออ เราคิดถึงพ่อเลยแต่ว่ามีกิจกรรมอย่างหนึ่งที่ชอบทำร่วมกันด้วยคือเต้น
ใช่ค่ะ ถ้าไปร้านอาหารที่มีดนตรีนะคะ คุณพ่อจะลุกขึ้นแล้วก็ "Can I have your hand" อะไรอย่าง
จริงเหรอ
โอ้โห
เงี้ยค่ะ
ขนาดนั้นเลยเหรอ
Like when we're at a restaurant and there's a dance floor and there's music, we always have to dance, right, Daddy?
เออ โชว์ได้ไหม
Well, we have been known to do so, yes.
Yes. Daddy, can we show them one dance?
เนาะ
A quick one?
You're getting me into trouble now.
เออ
Okay.
ไม่ปฏิเสธนะเห็นไหมล่ะ
โชว์เชิญ
อา
แต่ว่า
ครับ
โชว์
อยากให้ทุกคนเต้นด้วยกันค่ะ
อ้าวงานเข้า
อ้าวพร้อมนะบอกเลยเดี๋ยวดูก่อน
La, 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 la.
เออ
นี่มีจังหวะอะไรแน่เนี่ยตกลงเป็นเพลงอะไร
Are we gonna do
โอ้โห
เอ้ย
ขอเพลงหน่อยขอเพลงหน่อยขอเพลงหน่อย
เออแต่แด
มีเพลงป่ะ
แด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 อ่ะมาแล้ว แดงแดง
Is that it? Is that it?
You want more?
Yes.
นี่ เฮ้ยคุณพ่อเต้นเก่ง
น่ากลัวไหมน่ากลัวไหม
Daddy, look! คุณพ่อกลัวคุณพ่อยืนอยู่ข้างหลังคุณพ่อ
คุณพ่อกลัว
โอเค
ดู
โค้งเชิญ
ทำไมอะ
พ่อเขาอยู่
ไส้ไหลว่ะ โอ้ย เอาคุณพ่อมาเต้นดีกว่า
I'm not going to ask what that was, but
ได้ไปยัง
He wants to dance with you, Daddy.
เรายังไม่ได้เห็นอะไรที่แบบ
ที่ดูดีอ่ะ
ที่ดูดีอ่ะ
เราบิ้วไงพี่บิ้วบรรยากาศพี่เขาจะได้เต้นสวยๆ
เขาเรียกว่าท่าอะไรนะอันนี้คือเต้น
Is this the waltz what we
วอลส์
It is called the Wiener Waltz.
usually dance?
ขออีกทีหนึ่งได้ไหมแบบว่าพอลูกเขาเต้นด้วยกันแบบน่ารักแบบน่ารักน่ารักอ่ะ
We minimal, minimal.
โชว์ หน่อยได้ไหมคะอ่ะนิดนึงนิดนึง
Daddy, we're gonna. <laughs>
น่ารักเนาะ
น่ารัก
We can do it without music, yes? Okay.
Okay.
อ๋อวอลส์
ดื้อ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  อ่ะใช่เปล่าวะไม่รู้ค่อยมันเป็นจังหวะไง
อันนี้เป็นวอลส์
ขออีกจังหวะหนึ่งขออีกจังหวะหนึ่ง
อีกสักจังหวะแล้วกัน
ถ้าอีกจังหวะหนึ่งต้องให้พี่หมอกล้องนำแล้วให้คุณพ่อทำตามค่ะ
อ่า
อ๋อ Let's go Hey hey guy yo
ไม่เอาดี
โอเค อ่า อันนี้ของพ่อคืออะไร
แกเป็นวัวกระทิงกระทิงไงนี่เป็น
ไม่นี่ เราต้องโยนกันดีกว่าเต้นเดี๋ยวโยน
อ๋อเหรอตายละ
ไปนั่งไหมไปนั่งเอาพักเหนื่อย
ไปนั่งไหม
เดี๋ยวเก็บของก่อนนะ
พักเหนื่อยเออไปไปไป
เก็บของอ่ะคุณพ่อเชิญฮะ
เชิญค่ะ
Mm.
ฮะ
นอกจากเต้นแล้วคุณพ่อยังชอบร้องเพลงด้วย
ค่ะ Daddy, you love to sing.
คุณพ่อถึงขั้นแบบ
I have to say one thing.
อืม
My daughter has a very nice sense of humor.
อือฮึ
Thank you, thank you, Daddy.
เออ
อยาก
But they'd love to hear you sing one small verse.
please
Well, you have to explain to them what my in Thai and what my mother saying.
เออ
She was very proud of me.
I did. I did. I did.
อ่า she
I have.
Okay.
I have. <laughs>
she explain อืม
And still you want to hear me sing?
ฮะ
Yes. Yes.
โอเค
Still?
โอเค
อยากอ่ะ
<laughs> Yes, they want to hear you sing.
All right, the first melody they start playing was
เออมี แล้วมีเพลงไหนที่เขาชอบไหมล่ะ
something like this. Blue moon, da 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 da.
โอเคโอเค
หัวสองโอเคเก๋ๆกด
That's all I know.
คุณพ่อร้องได้แค่นี้
But you should rather ask someone who got the singing voice that I lack.
อืม
She sings good.
อ
เออชืมลูกอะ
มใช่ใช่
And you will love that much more than
เนาะ I'm agree นะอืม
listen to me.
เออ
เอออ่ะคุณมาแล้วนี่มา
มีเต้นอะไรอีกไหม
พอ
อ้าว
Oh.
พอแล้วเมื่อกี้เขา
อ๋อโอเค
อันนี้เขาเรื่อง ร้องเพลงแล้ว
Hi Hi nice to meet you nice to meet you
มาใหม่มาใหม่
แล้วจริงๆญาญ่าอยู่กับพ่อตลอดเวลาไหมคะทุกวันเนี้ยอยู่ด้วยกันไหมคะ
Mm.
อยู่ค่ะอยู่ค่ะแต่ว่าตอนนี้พี่สาวเรียนอยู่ที่นอร์เวย์ค่ะคุณ
อ๋อคุณพ่อก็ต้อง
อืม
พ่อ
ไป
ก็ต้องไป
ก็จะบินไปหา ปีหนึ่งครึ่งครึ่งค่ะครึ่งครึ่งอยู่กับพี่สาวแล้วก็ครึ่งอยู่กับหนู
คิดถึงไหมอะเวลาพ่อไม่อยู่อ่ะ
คิดถึงค่ะคุณพ่อเป็น เหมือนสีสันในบ้านค่ะ
เออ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 
เป็นพ่ออารมณ์ดี
แม่ก็คิดถึงค่ะคุณพ่อก็บ่นตลอดเลยว่าหนูขโมยคุณแม่ไปจากเขา
โอ้
โอ
อ๋อ้ไม่เราอยากรู้ว่ายิ่งอย่างเงี้ยยิ่งมีช่วงเวลาที่เราไม่ได้อยู่กับคุณพ่อเป็นเกือบครึ่งปีเลยอะไรเงี้ย
เออ อืม
ค่ะ
ความที่เราอยู่ห่างกันอย่างเงี้ยเราเป็นห่วงอะไรเขาบ้างไหม
อืม
เป็นห่วงค่ะ เพราะว่าก็เป็นคนที่ active มากๆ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 ค่ะ จนบางทีก็เป็นห่วงว่าเขาจะแบบว่าเดินเร็วเกินไป
เอ
อ่า
อืม
อเข้าใจ
อยากให้เขาพักบ้าง
อืม
อยากให้เขานั่งอยู่บ้านบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ ให้ชิวๆบ้าง
ใช่
But age is all in the mind.
อื
I mean, how old do you feel that you are?
ม
แต่จริงๆแล้วเคยมีปัญหาอะไรบ้างไหมครับถึงทำให้เราต้องเป็นห่วง
แต่ก็จริง
คือ
Mm.
คุณพ่อ ก็จะ active เกินไปค่ะอย่างเช่นเพิ่งไปผ่าตัดมาค่ะที่ไหล่เป็น
อืม
กล้ามเนื้อขาดแล้วก็เส้นเอ็นขาดทั้ง 3อันเลยค่ะแล้วก็กล้าม
เส้นเอ็น
อืม
เนื้อด้วยกล้ามเนื้อฉีก
อืม
อ๋อ
แล้วเขาก็อึดมากเลยค่ะไม่บอกอะไรเลยจนกว่าไปผ่าตัดค่ะ
แล้วตอนคุณพ่อไม่สบายนี่ญาญ่าดูแลหรือยังไงครับ
อุ้ยหนู อุ้ยแน่นอนค่ะคือ my hero หนูต้องดูแลอยู่แล้วก็อยู่ที่โรงพยาบาลด้วยกัน
ยังไงบ้าง
ไปเฝ้าที่โรง
ค่ะ
อ๋อไปอยู่ด้วย
อยู่
พยาบาล
กันเลย
ด้วยกันใช่ค่ะ
นานไหมคะอยู่โรงพยาบาล
อ่า4 วันค่ะ
อื มอืม
But I can still lift her with the one arm.
บอกว่าถึงแม้แขนข้างนี้ยังไม่ค่อยแข็งแรงแต่ว่าอุ้มหนูได้อีกข้างหนึ่งค่ะ
อ๋อนี่ยังอุ้มลูกได้อีกเหรอ
ยังอุ้มได้อยู่ค่ะคือคุณพ่อชอบคิดว่าหนูยังเป็นแบบว่า
โธ่ เป็นเด็ก
little girl ค่ะ
เออ
บางทีกลับมาจากบ้านแล้วแบบเหนื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คุณพ่อก็จะเหนื่อยไหมวันนี้ เหนื่อยไหมแล้วก็จะอุ้มขึ้นมาแล้วก็กอดแล้วก็บอกว่า
เออ
it's okay อะไรอย่างงี้
โอ
อืมอืม้มีหน้าล่ะเนาะเขา
น่ารักเนาะ
ถึงได้รักกันมากเลยนะ
ถึงแบบ ติดพ่อเนาะ
แล้วถ้าถามจริงถ้ายาย่าขอพรได้
อืม
ให้คุณพ่ออย่างเงี้ยญาญ่าคิดว่ายาย่าจะอยากขออะไรให้คุณพ่อ
คือหนูว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตคือครอบครัวค่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นก็อยากให้ทั้งคุณพ่อแล้วก็คุณแม่ค่ะ
อืม
สุขภาพแข็งแรง
อื
อยากให้แบบว่า
ม
อยู่ด้วยกันไปนานๆค่ะ เพราะว่าตอนนี้ทุกคนในครอบครัวมีความสุขมากๆค่ะ
เนาะ
น่ะ
แล้วเราก็ทำอะไรเราทำเป็นครอบครัวตลอดค่ะ
อืม
อืม
ก็อยากให้สุขภาพแบบว่าฟิตแล้วก็สนุกแบบนี้ตลอดไปค่ะ
อืม
อืม
จริงไม่ว่าจะอะไรเนาะถ้าสุขภาพแข็งแรงนี่คือ จะทำอะไรก็ได้อ่ะ
ทำได้ทุกอย่าง
ใช่
อืม
ใช่ค่ะ
จริง
อยากให้ญาญ่าพูดถึงคุณพ่อหน่อยในฐานะที่แบบเป็นผู้ชายที่สำคัญที่สุดในชีวิต
ๆอืม
อ๋อ ก็พูดไม่ถูกเหมือนกันค่ะ ก็จริงๆ คุณพ่อเป็นเสาหลักที่แบบว่าสำคัญที่สุดในบ้านค่ะ แล้วก็เป็นซูเปอร์ฮีโร่ของหนูและทุกคนในครอบครัวเลยค่ะ ก็เป็นคนที่รัก ย่าแบบหมดหัวใจค่ะไม่มีเงื่อนไขอะไรทั้งนั้น
อืม
แล้วก็เป็นคนที่หนูรักมากที่สุดในโลก
อืม
I'm saying very beautiful things about you, Daddy. <laughs> ใช่ค่ะ ก็เป็นคนที่สำคัญที่สุดในชีวิตจริงๆค่ะ
อืมอืม
อืมพูดแล้วฉันจะร้องไห้
ทำไมอะ
ใช่
แทน
คะ
ซาบซึ้งกับเขาเนาะ
ซึ้งอ่ะไม่ซึ้งอ่ะ
นี่
อืม
คิดถึงคิดถึงพ่อ
น่ารักมากๆเห็นว่าวันนี้น้องญาญ่ามีของขวัญพิเศษมามอบให้คุณพ่อด้วย
ใช่ค่ะ นี่ค่ะ เป็นของขวัญที่ย่ามั่นใจว่าคุณพ่อจะต้องชอบแน่ๆค่ะ เพราะว่าจะดูแลสุขภาพด้วยค่ะ เพราะว่าครั้งนี้แบรนด์รังนกแท้นะคะ
อืม
เป็นสูตรไซลิทอลแบบไม่มีน้ำตาล เพื่อดูแลสุขภาพของคุณพ่อค่ะ Daddy, this is for you. It's your favorite.
Thank you.
You drink this every time before you play golf.
Thank you very much.
Yes.
Well,
<laughs>
I like it, and I play better golf when I drink that one.
อ่า
Since it is a bird nest, I hope it hopefully might better my singing voice too.
อ่า
I don't know.
Can you give me a hug?
อ่า น่ารักเนอะ
And
อืม
ใกล้วันพ่อแล้วด้วยโอ้โห
เออน่ารักจัง
อ่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่เกี่ยวแล้ว
จริงๆก็อยากจะเชิญชวนลูกๆทุกๆคนเลยค่ะอยากให้ทุกคนมอบความรักให้กับฮีโร่ของเรานะคะ
อืม
นั่นก็คือคุณพ่อ
อืม
อยากให้ทุกคนให้กระเช้าแบรนด์รังนกแท้นะคะ สูตรไซลิทอลหวานแบบไม่มีน้ำตาลค่ะ
เป็นการแสดงความรักอีกอย่างหนึ่งเนาะ
เป็น ใช่ค่ะ
ครับ
เออ
อ่ะคุณโอเวลาหมดแล้ว
เวลาหมดแล้วแต่ต้องขอบคุณสถานที่ด้วยสิคะคุณขาสถานที่เป็นที่ไหนคะคุณก้องมาทำงานสิ
ค่ะ
ที่นี่เหรอครับ โอ้โห
ใช่
ครับ
สวยๆแบบนี้ก็ต้อง
ค่ะ
Bangkok House of Style สิครับ แล้วก็มีสนามม้า
และอืมใช่
SJ Club ด้วยนะครับ
อ่า
ขอบคุณมาก
อืม
ๆ เลยวันนี้
ครับผมแล้วก็สำคัญเลยขาดไม่ได้ขอบคุณมากๆขอบคุณคุณพ่อ
ขอบคุณนะ คะคุณพ่อ
ขอบคุณมากครับ
thank you very much นะคะ
Thank you very much ครับแล้วก็ขอบคุณ
แล้วไม่ขอบคุณผมด้วยเหรอ
เดี๋ยวก่อนผมต้องขอบคุณคุณด้วยเหรอ
เขายังไม่ได้ขอบคุณคุณญาญ่าเลยอ่ะ
เออ
ฉันสัมภาษณ์เขาไม่ได้สัมภาษณ์แก
เหรอ
ญาญ่าค่ะขอบคุณมากนะลูกขอบคุณนะคะ
ขอบคุณญาญ่านะครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณคุณพ่อแล้วขอบคุณญาญ่าแล้วอ่ะเดี๋ยว
สร้างสีสันเนอะญาญ่า
ดีมากเลยอ่ะ
ดีมากรายการเราดีมากที่วัน นี้เนี่ยได้ญา
Thank you.
โอ
ญ่ามา
้ ยขอบคุณ
เอาขอบคุณเขาหน่อยขอบคุณหมอกล้องครับ
ขอบคุณครับสนุกสนาน
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะสนุกสนานมากแล้ววันนี้หมดเวลาแล้วนะคะกลับมาพบกับตีท้ายครัวได้ใหม่ทุกวันอาทิตย์บ่าย 2 โมงวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ดูตีท้ายครัวก่อนใครต้องดูทางทีวี ดูย้อนหลังอีกทีต้องเงาะทีวีเท่านั้น
Subscribe ตรงนี้เลยครับ ไม่พลาดย้อนหลังตีท้ายครัวทุกเทปแน่นอน กดไลค์กดไลค์กดไลค์กด